สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักกับดิฉันปาจรีย์ สวนศิลป์พงศ์ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลยี่งอเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา อำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสทรงเปิดอาคารภูมิพัฒน์โดยเป็นอาคารอเนกประสงค์ขนาดสองชั้นสำหรับให้บริการรักษาผู้ป่วยนอกและแผนกทันตกรรม นอกจากนี้ยังมีพื้นที่อเนกประสงค์สำหรับจัดกิจกรรมต่างๆ รวมทั้งมีห้องประชุมยูรีงา ซึ่งเป็นชื่อเดิมของอำเภอยี่งอ โดยนำมาตั้งเป็นชื่อห้องประชุมดังกล่าวเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าไปใช้ประโยชน์ได้อย่างสะดวกสบาย ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อว่าอาคารภูมิพัฒน์มีความหมายว่าอาคารที่เป็นสถานที่เรียนรู้การพัฒนาที่ทำกินพร้อมกับพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธขึ้นประดิษฐานบนอาคารด้วย โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการผลการดำเนินงานของโรงพยาบาลอาทิลานสืบสานพระราชปณิธานแสดงออกถึงความผูกพันระหว่างประชาชนกับพระบรมราชจักรีวงศ์ส่วนนิทรรศการโรงพยาบาลสีเขียวสู่รมณียสถานเป็นการพัฒนาพื้นที่ของโรงพยาบาลให้มีความสะอาดรื่นรมโดยใช้แนวคิดสิ่งแวดล้อมเป็นการบริบาลผู้ป่วยและญาติเพื่อให้เกิดความสุขทั้งด้านร่างกายและจิตใจจัดระบบบริการแก่ประชาชนให้เข้าถึงการรักษาได้อย่างสะดวกและรวดเร็วเป็นโรงพยาบาลที่เอื้อต่อการสร้างสุขภาวะที่ดีแก่ประชาชนที่ไปรับการรักษาและโครงการกวาดล้างวัณโรคจากสถานการณ์ปัจจุบันพบว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้ป่วยวัณโรครายใหม่จำนวน หนึ่งแสนสามพัน คนและเสียชีวิตกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ราย สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดนราธิวาสพบผู้ป่วยวัณโรครายใหม่และกลับเป็นซ้ำรวมจำนวน หกร้อยหกสิบ คน อำเภอที่พบผู้ป่วยมากที่สุดคืออำเภอยี่งอ อำเภอเมืองนราธิวาสและอำเภอสุไหงโกลก โรงพยาบาลได้ทำการค้นหาและตรวจรักษาวัณโรคแบบเชิงรุกด้วยการนำรถถ่ายภาพรังสีทรวงอกเคลื่อนที่ เอ็กซเรย์โมบาย ไปทำการตรวจรักษาผู้ป่วยในพื้นที่ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยแปลผลและวินิจฉัยโรคและทำการรักษาได้อย่างรวดเร็วสามารถตัดวงจรการแพร่เชื้อได้มากขึ้น ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโรงพยาบาลยี่งอเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบหก เป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด โรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ที่สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา ซึ่งอยู่ในความดูแลของมูลนิธิเทพรัตน์เวชานุกูล เป็นโรงพยาบาลขนาด สามสิบ เตียง มีผู้ป่วยนอกไปใช้บริการรักษาโรคต่างๆจำนวน สองร้อยสี่สิบ คนต่อวัน และผู้ป่วยในจำนวน สามสิบสาม คนต่อวัน เวลา สิบสามนาฬิกาเจ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาส ในการนี้พระราชทานปริญญาบัณฑิตแด่พระสงฆ์ที่สำเร็จการศึกษาจำนวนหนึ่งรูปและพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนสองคน จากนั้นพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาตรีจากคณะแพทยศาสตร์คณะพยาบาลศาสตร์คณะวิทยาการจัดการคณะวิศวกรรมศาสตร์คณะเกษตรศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาลัยเทคนิคนราธิวาสรวมทั้งสิ้น ห้าร้อยห้าสิบสอง คน มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์มุ่งผลิตบัณฑิตให้มีความรู้ความสามารถทางวิชาการและทักษะในวิชาชีพรู้จักคิดอย่างมีเหตุผลมีคุณธรรมมีความใฝ่เรียนรู้ส่งเสริมและพัฒนาเครือข่ายความร่วมมือทางการศึกษาการวิจัยและการบริการกับสถาบันและหน่วยงานอื่นทั้งในและต่างประเทศบูรณาการการศึกษากับการนำศิลปวัฒนธรรมและการกีฬาสอดคล้องกับกลุ่มประชาชนสู่สากลรวมถึงส่งเสริมประยุกต์และพัฒนาวิชาการและวิชาชีพชั้นสูงรวมทั้งบูรณาการภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ากับเทคโนโลยีเพื่อพัฒนาชุมชนและสังคมให้เข้มแข็งมีสันติสุขและยั่งยืนเพื่อความเจริญก้าวหน้าโดยชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการการบำรุงรักษาและการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างสมดุล โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติตนและการดำรงชีวิตใจความสำคัญตอนหนึ่งว่าบัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษาในวันนี้ต่อไปก็จะได้ออกไปปฏิบัติงานอันสำคัญซึ่งต้องอาศัยความทุ่มเทเสียสละและความรับผิดชอบอย่างสูงข้าพเจ้าจึงขอหยิบยกเรื่องที่เคยพูดไว้ครั้งหนึ่งมาหลายปีมาแล้วมากล่าวแก่บัณฑิตในที่ประชุมแห่งนี้ว่างานในวิชาชีพของบัณฑิตนั้นนับว่าเป็นภารกิจที่หนักและเหนื่อยยากไม่น้อยจนเมื่อปฏิบัติต่อเนื่องนานไปอาจทำให้แต่ละคนบังเกิดความท้อถอยเบื่อหน่ายคลายความทุ่มเทเสียสละและความรับผิดชอบก่อให้เกิดผลเสียหายแก่ตนเองและแก่งานได้ ทุกคนจึงจำเป็นต้องสร้างศรัทธาคือความเชื่อมั่นในประโยชน์ของงานให้เกิดมีขึ้นก่อนเพราะศรัทธาเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิบัติคือทำให้มีการปฏิบัติด้วยใจในทันทีเมื่อมีใจขวนขวายในการงานแล้วความอุตสาหะภาคเพียรและความรักความพอใจในงานก็จะบังเกิดขึ้นเกื้อกูลให้แต่ละคนพร้อมที่จะอุทิศตนปฏิบัติงานโดยเต็มกำลังความรู้ความสามารถไม่ว่าจะต้องเหนื่อยยากหรือต้องเผชิญอุปสรรคปัญหามากเพียงใด จึงขอให้บัณฑิตทุกคนพยายามปลูกศรัทธาในงานด้วยการพิจารณาให้เห็นถ่องแท้ถึงคุณค่าและประโยชน์ของงานที่มีต่อตนเองต่อผู้อื่นและต่อชาติบ้านเมือง ถ้าทำได้ดังนี้แต่ละคนก็จะมีกำลังกายกำลังใจที่จะปฏิบัติงานด้วยความทุ่มเทเสียสละและความรับผิดชอบอันมั่นคงไม่เสื่อมคลายจนงานที่ทำดำเนินก้าวหน้าและสำเร็จผลที่ดีที่เป็นประโยชน์อย่างสมบูรณ์พร้อม สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศแก่คุณหญิงเทวีเจรวนนท์ณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานคร โอกาสนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระประทีปวโรไทยพระประธานพระวิหาร และจากนั้นทรงเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศแก่คุณหญิงเทวีเจรวนนท์ ในการนี้โปรดให้ประธานฝ่ายฆราวาสจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยต่อมาเจ้าพนักงานอาราธนาศีลพระประธานสงฆ์ถวายศีลจบแล้วเจ้าพนักงานอาราธนาพระปริตรพระสงฆ์สิบรูปเจริญพระพุทธมนต์จบแล้วถวายจตุปัจจัยไทยธรรม สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงทอดผ้าไตรบังสุกุลพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาทรงกรวดน้ำคุณหญิงเทวีเจรวนนท์สกุลเดิมวัฒนลิขิตเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม สมรสกับนายธนินทร์เจรวนนท์ประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์มีบุตรธิดาห้าคน คุณหญิงเทวีเป็นบุคคลที่มีความเมตตาให้ความสำคัญกับการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและส่งเสริมการศึกษาให้กับเยาวชนที่ขาดโอกาสรวมทั้งให้ความช่วยเหลือผู้ยากไร้ด้อยโอกาสผ่านทางโครงการต่างๆอย่างสม่ำเสมอตลอดจนเป็นต้นแบบของการน้อมนำพระบรมราโชวาทและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาใช้ในการอบรมสั่งสอนถ่ายทอดให้กับบุตรหลานจนได้รับการยกย่องว่าเป็นบุคคลตัวอย่างโดยได้รับพระราชทานรางวัลแม่ดีเด่นประจำปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบหก และโล่เชิดชูเกียรติสตรีไทยดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ทั้งนี้ด้วยเป็นผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติทั้งด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตและด้านการศึกษามาโดยตลอดจึงได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตติยจุลจอมเกล้าและประถมาภรณ์ช้างเผือกเป็นบำเหน็จความชอบและเกียรติยศแก่วงตระกูล คุณหญิงเทวีเจรวนนท์ถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิริอายุ แปดสิบสาม ปี ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอด องคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงครั้งที่ สองทับสองห้าหกหก วันนี้ที่อาคาร สี่ สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เขตดุสิตกรุงเทพมหานครพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงครั้งที่ สองทับสองห้าหกหก ในการนี้องคมนตรีมอบโล่และของที่ระลึกแก่ผู้ที่จะเกษียณอายุราชการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และผู้ที่ดำรงตำแหน่งสูงขึ้นรวม เจ็ด ราย ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงจากหน่วยงานภาครัฐในสังกัดต่างๆขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อร่วมบริหารงานของมูลนิธิโครงการหลวงให้เป็นไปตามแนวทางพระราชทานในการพัฒนาพื้นที่สูงสู่ความยั่งยืนพร้อมทั้งเกิดผลสำเร็จสูงสุด สำหรับการดำเนินงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มูลนิธิโครงการหลวงมีแผนการจัดงานโครงการหลวงขึ้นสองห่วงได้แก่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดเชียงใหม่และเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กรุงเทพมหานครเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษาและเผยแพร่พระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาต่อยอดงานมูลนิธิโครงการหลวง นอกจากนี้ยังมีแผนเข้าร่วมในงานสัมมนานานาชาติซึ่งจะจัดขึ้นในประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเผยแพร่ผลสำเร็จของโครงการหลวงโมเดลจากการดำเนินงานตามพระบรมราโชบายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพื้นที่ สามสิบเก้า แห่งทางภาคเหนือของประเทศไทยเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและสร้างอาชีพที่สุจริตมั่นคงให้แก่ราษฎรชาวไทยภูเขาจนสามารถสร้างผลผลิตเขตหนาวได้หลากหลายชนิดทดแทนการนำเข้าซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ประสบความสำเร็จทางงานวิจัยผักไม้ผลและไม้ดอกมีผลงานมากถึง ยี่สิบสาม ชนิดตลอดจนวิจัยและพัฒนาพันธุ์เอเดไวส์ที่ได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจนขยายพันธุ์ได้มากกว่า หกพันห้าร้อย ต้นในขณะนี้พร้อมทั้งได้ศึกษาทดสอบฤทธิ์ทางชีวภาพพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เวชสำอางต้นแบบอีกด้วย ทั้งนี้มูลนิธิโครงการหลวงมุ่งเน้นการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นหลักสำคัญในการส่งเสริมการดำเนินชีวิตโดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและเยาวชนซึ่งจะเป็นกำลังของประเทศทั้งด้านการป้องกันยาเสพติดการส่งเสริมด้านสาธารณสุขการส่งเสริมด้านการพัฒนาอาชีพการสนับสนุนด้านการศึกษาและการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติควบคู่กับการพัฒนางานหัตถกรรมบนพื้นที่สูงที่ให้ความสำคัญในการฟื้นฟูวัฒนธรรมภูมิปัญญาชนเผ่าเพื่อถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นผ่านวิถีชีวิตชุมชนในทุกมิติภายใต้ความร่วมมือของหน่วยงานทุกภาคส่วนสู่การสร้างรายได้ในเชิงพาณิชย์ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำโดยมีเทคโนโลยีที่เหมาะสมเพื่อการถ่ายทอดขับเคลื่อนความสำเร็จของการดำเนินงานอย่างยั่งยืนแบบโครงการหลวงเพื่อสร้างประโยชน์อย่างกว้างขวางในระดับประเทศและนานาชาติต่อไป จบข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้นะคะช่วงนี้ดิฉันปาจรีย์ สวนศิลป์พงศ์พร้อมทีมงานขอขอบพระคุณในการติดตามสวัสดีค่ะ